สวัสดีครับเล่าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสด ออกจากถนนมิตรภาพ กำลังมุ่งหน้าไปยัง ศาลปกครอง จังหวัดอุดรธานี เมื่อนี้ตรงกับวันที่19วันศุกร์ที่19มกราคม2567เวลา 10:01 น.ครับ แต่ยังผมค่อยรู้ว่า มีด่านอยู่ที่ข้างหน้า พี่ นพดลชีวะเกรียงไกรแจ้งมาว่า ให้ระวังด่านอยู่ข้างหน้าด่านอยู่ที่ บ้านนาคาพะนะ ครับเดี๋ยวค่ะเป็นทางผ่านของผมอยู่แล้วเป็นทางผ่านของผมอยู่แล้ว ก็ที่เข้าไปเบิ้ง จักหน่อยพอดีล่ะครับจะได้หลักฐานจะได้ เป็นหลักฐานฟ้องศาลปกครอง นำ วันที่19มกราคม2567เวลา 10:02 น.ครับตอนนี้ กำลังเดินทางไปยัง ศาล ปกครองจังหวัดอุดรธานีเพื่อจะไปยื่นฟ้องผบ.ตร.และกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด อุดรธานี ขอให้ มีคำสั่งยกเลิกการตั้งด่าน ที่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญได้กำหนดว่าประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในการเดินทาง ซึ่งจะละเมิดมิได้ ที่นี่คำสั่งของผบ.ตร.หรือบ่ว่าจะเป็นหนังสือเวียนหรือบันทึกข้อความก็ตาม เป็นคำสั่งภายใน เป็นคำสั่งภายในซึ่งศักดิ์ของคำสั่งของภายในเนี่ยมันต้องต่ำกว่าพรบ.ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญด้วยครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สมชายไพศาลสำริด ที่ได้ผลักดันเรื่องนี้จนนำมาสู่มื้อนี้ล่ะครับมื้อที่ จะต้องไปยื่นฟ้อง ต่อศาลปกครอง ผมเป็นผู้ฟ้องคดีที่หนึ่ง ผู้ฟ้องคดีที่สอง ป๋าธรรมรัตน์ นาสหชาติประธานคลังเสบียงนักรบด่านเถื่อนและผู้ฟ้องคดีที่สาม พี่นพดลชีวะเกรียงไกรตอนนี้ล่วงหน้านัดกันไว้ 10 โมงเช้าอยู่ที่ศาลปกครองจังหวัดหนองคายอะครับ เฮ็ดเอกสารมื้อเช้านี่เฮ็ดตาเช้าๆคนนะ ยากนำเอกสารอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วเบ็ดเสร็จดีเท่าไหร่ดอกโอ้เป็นแต่ซื้อกุ้งซื้อทะเลอาหารทะเลไปกินแท้นอเนาะปอย ซุมื้ออาหารทะเลไปอยู่ซ้ายก็มีขายเหมือนนั่นแหละสิมีเงินซื้อบ่เท่านั้นแหละ นี่ซื้อคือเอาตัวโอ้ยายอยากกินแม่ผมอ่ะแล้ว อยู่เช้าสิเอาเงินให้ลูกชาย ไปซื้อปลาหมึกมากินแน่ว่าซั่นสิซื้อไปดอกพอมีอยู่ ข้างหน้านี่ที่เป็นแยก บ้านผือ ด้านนี่อยู่ที่นาคาครับทั้งสองฝั่ง ด้านตั้งอยู่สองฝั่ง อยู่ที่นาคาผมสิไป เข้าไปนี่ผมสิเข้าไปซ่าๆผมบ่ไปฟ้าว ป้าธรรมรัฐท่านมาถึงแล้วก็ถ่าผมแป๊บหนึ่ง ขอเก็บ ข้อมูลเพื่อสิเอาไป เป็น หลักฐาน ในการฟ้องร้องคดีให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอะครับ ถึงแยกบ้านผือแหละครับ เซเว่นมันก็ฉลาดเนาะขนาดอยู่ถนนใหญ่ๆมันยัง เก่งอยู่ดอก บ่คิดว่าสิบ่ได้ขายได้จักเทีย คนก็ไปซื้อเด้อล่ะจอดซื้อแค่ขับรถผ่านซื้อก็จอดซื้อเนาะ โอ้ เอาไปติดความเร็วไม่เกิน90กิโลเมตร ต่อชั่วโมงข้างหน้ามี ทั้งด่าน มีทั้งกล้อง ของทางหลวง การตั้งด่านลักษณะแบบนี้ อาศัยคำสั่งของ ผู้ บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดได้ครับ บ่เป็นคำสั่งของผู้กำกับเป็นคำสั่งของ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ผมขับมาเร็วอะครับ ตอนนี้อยู่ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่กฎหมายกำหนดนั่นแหละ90กิโลเมตร อ๋อ เขาตั้งอยู่ฝั่งคุณนะครับไม่ได้ตั้งฝั่งนี้ก็ท่านผมจอดอยู่ฝั่งนี้ละกัน เขาตั้งอยู่ฝั่งคุณนะครับ เขาตั้งอยู่ฝั่งคุณเขาไม่ได้ตั้งฝั่งนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่10วันศุกร์ที่19มกราคม2566 67ครับ67เวลา 10:08 น.ครับ มีเลขทะเบียนเรียบร้อยนะสิเป็นเรื่องของการจับความเร็วอะครับที่จริงจับความเร็วนี่ออกใบสั่ง ที่ออกควรจะเป็นใบสั่งของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แสดงว่ามาแล้วครับโอ้จอดอยู่พุ่นนะ เรียบร้อย น่าที่มีการ ออกใบสั่งแล้วก็ลึกไอ้ปรับน่าที่มีการปรับพร้อมมาครับ เลี้ยวเข้าไปแล้ว ไล่ต้อนเข้าไป นี่คัดกรองอยู่3ชั้นนะครับ เน้นความเร็วอย่างเดียวครับ เน้นความเร็วอย่างเดียว นี่คัดกรองชั้นที่หนึ่งเพราะชั้นที่สองบอกเขาซ่อง นี่คัดกรองชั้นที่หนึ่งครับ นี่ชั้นที่สอง แล้วก็มี การนาที่เขียนใบสั่งหรือปรับนาที่ไม่ครับปรับพ่อมาครับ ถ้าสังเกตเบิ้งบอดี้แคมเมราบ่เปิดนะครับเอา เข้าผ่านอีก นี่ละก็จะได้เป็นพยานหลักฐาน ในการยื่นฟ้องศาลปกครอง เมื่อนี้ ครับ ถามว่าซ้ำซ้อนบ่ มันก็ต้องซ้ำซ้อนถ้าจับความเร็วนี่เขาจับความเร็วอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอยู่ใน ถนนเส้นเนี่ยสิมีกล้อง ซึ่งติดตั้งโดยกรมทางหลวงเนี่ย ของตำรวจทางหลวงนั่นแหละ อยู่ประมาณ 3-4 จุดนะครับ สองขั้นเรียบร้อย ทั้งนี้ต้อนรับอยู่นี่ ตั้ง2 ชั่วโมงนี่ว่าต่ำก็400-500 ขั้นแล้ว พอสมควรเดี๋ยวผมเดินห้างต่อนะ ผมยังมีภารกิจอยู่ที่ศาลปกครอง จังหวัด อุดรธานีอยู่ครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งว่าไอ้ตรงที่เขา ตั้งกล้องอ่ะเขาจะตั้งกล้องอยู่จุดไหนเดี๋ยวไปเบิ่งการตั้งกล้อง จับความเร็วของเขาอ่ะเขาจะตั้งอยู่จุดไหน เดี๋ยวสิค่อยๆครับไปเบิ่ง ที่เขายิงกล้องอ่ะครับต้องไปเบิ่งตรงที่เขายิงกล้อง ต้องไปเบิ่งตรงจุดที่เขายิงกล้องอ่ะบ่แน่ใจว่ามันห่างจากตรงนี้จักประมาณจักกิโล เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจุดที่เขายิงกล้องอ่ะนะครับ ลักษณะของการยิงกล้องเนี่ยสิต้องเป็น จะต้องอยู่อาจจะอยู่บนรถ ใส่รถหรืออาจจะอยู่บน ศาลาพัก ริมทาง เดี๋ยวที่ไปเบิ้งลองไปสำรวจเบิ้งครับว่าเขาจะอยู่จุดใดอะครับ ยังไม่เห็นจุดสังเกตที่สิเห็น จุดตั้งกล้องของเขาอะนะครับ บ่มี อาจจะอยู่แถวแถวนี่มั้ง แถวแถวลงเนินนี่แหละปกติอะครับถ้าตั้งกล้องมันจะตั้งแถวลงเนินนี่แหละครับ บ่เห็นนะ ผมหอดศาลปกครองเลยได้นี่ บ่เห็นนะครับ มันต้องตั้งแถวนี้แหละถ้ามันจะตั้งอ่ะ บ่เห็น ตั้งแถวใดวะ บ่เห็นเนี่ยลงแน่นมันต้องแถวเนี่ยลงแน่นเนี่ย ตั้งบ่ไกลดอก อยู่บนศาลาที่พักริมทางกับบ่มี นี่กับบ่มีจริงๆมันต้องอยู่แถวเนี่ย ผมถึงศาลปกครองอุดรแล้วครับ หาบ่พ่อ หาบ่พ่อ ครับ
โอ้มาเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซ้ายมือครับผม
ครับ ป๋าธรรมนัสมาแล้ว พี่นพดลชื่อว่าเกรียงไกรมาแล้ว ผมขอยุติการถ่ายทอดสดสักก่อนเพื่อที่ไปยื่น มาแล้ว ผมซานิดนึงเนื่องจากว่าเนี่ยของป๋าธรรมนัสมาแล้ว นะครับ585เนี่ย ขอยุติ การถ่ายทอดสด ไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวช่วงบ่าย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยวสิมารายงานความคืบหน้าให้ฟังนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ